ตอนนี้นะคะ
เนี่ยอันนี้ข้างล่าง
ต้นมะลิมันกีดขวางทางเดินอยู่นะคะ เราต้องเอาออกจากทางเดินก่อน เอาไปเลยลูก นู่นไปโยงใส่กับตอใหญ่นู่นเลย
มาเอามาหากัน มาถือให้
มัดใส่ตอใหญ่นู่นเลยตูม
ครับ
มันถึงจะอยู่คราวนี้ เพราะว่ามัน ขวางทางเรามาหลายวันแล้ว
เดี๋ยวกันเข้ามานี่ก่อน ไม่เข้ามานี่ก่อนเข้ามาทางเดิมนี่
ช่วยกันช่วยกัน
จับ
ร่วมด้วยช่วยกันแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จนะคะ
จับอ้อมมา
ตัวนี้
โอ้ยมันจะต้องโยงไปมัดใส่กับตอใหญ่เลย เพราะว่าเอาหลักมาปักมันก็เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็
พันจักรอบเอาอีกรอบนึงอยู่
รอบเดียวก่อนก็ได้มัดไว้ก่อน
เอามา
เพราะว่ามันจะต้อง
ตัดบ่นี้
เอามัดให้มันแน่นๆเด้อ
มาก็ต่อเลยทุกคนเลย แล้ว
ถ้างั้นเอาอ้อมมาสองรอบเลยก็ได้
เอาค่ะ
นะ อ้อมสองรอบมันจึงจะแน่น มันจึงจะมีความแข็งแรง เป็นไง อ่ะเดี๋ยวแม่ช่วยเอา
เอาไป
ไอ้นี่ให้เอาไป ส่งต่อ
ดึงอีกนี่ดึงตัวนี้ให้มันแน่นๆนี่ดึงไปอีก
นี่แหละ
เอานี้ลงมาข้างล่างที่มันใจมองเดียวกันค่ะ
น่าจะได้แล้ว ผูกกับตอใหญ่เลยนะคะมันจะได้แข็งแรง โอเค แล้วก็มัดแน่นเลย หาที่ยึดว่ามันจะเกี่ยวกับตรงไหนได้ที่มันจะทนนั่น ถ้าอยู่แบบนี้มันอาจจะอยู่ก็ได้เอาเลยมัดเลย มัดเลยอาจจะอยู่ก็ได้เพราะว่ามันไม่สูง
เอาเกี่ยว
เออมัดนะ
มัด
เดี๋ยวค่อยเอาหลักมาปักทีหลังก็ได้
มัดนี้เอา
มัดเลย
ใส่กับตัวนั้นก็ได้
เอามันก็ปวดดีไป
ยกออกก่อนก็ได้ลูก เพราะว่าจะต้องเคลียร์ให้มันสะอาด เคลียร์ให้มันออกให้หมดนะ กิ่งไม้ เอาออกให้มันหลอนๆรู้จักไหมหลอนๆ <laughs> คำว่าหลอนๆไม่ใช่หลอนนะจ๊ะหลอนๆก็คือกลิ้งเกลี้ยง <laughs> ภาษาอีสานหลอนๆซึ่งแปลความหมายได้ว่าเอาออกให้มันกลิ้งเกลี้ยงนะคะ <laughs> หลอนๆ กวาดออกให้มันหลอนๆ โอ้ย สวัสดีน้องนินนี่ น้องนินนี่ก็มาให้กำลังใจใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ นินนี่ก็มาให้กำลังใจใช่ไหมคะ เฮ้ย ไปอยู่น้ำเว้ย อยู่ไสก็ไปอยู่น้ำไปทำอะไรที่ไหนก็ไปอยู่ด้วย มาให้กำลังใจใช่ไหมคะ ถ้ากระดิกหางเปาะแปะเปาะแปะแล้วก็โอ้โห แสดงว่าสบายดีอยู่เนาะ ลิ้นสีชมพู สบายดีแล้วน้องนินนี่เนาะ กระดิกหางเปาะแปะเปาะแปะ แต่งต้นใหญ่แล้วคุณลุงก็ลงมาแต่งชาดัดข้างล่างนะคะ ชาดัดตรงนี้ความจริงเมื่อก่อนปลูกตอนแรกมันเป็นรูปหัวใจด้วยนะ หลานชายจำได้ไหมน้องปอมตัวเล็กๆอ่ะ เราถามเราปรึกษากันว่าเราจะปลูกชาดัดให้มันเป็นทรงอะไรดี น้องปอมบอกว่าให้เป็นทรงรูปหัวใจ ก็เลยได้ทรงรูปหัวใจมาเลยนะคะสำหรับชาดัดตรงนี้ แต่ว่ามันก็ตอนนี้มันตายนะคะ มันตายตอนที่น้องหมาขุด <laughs> แล้วมันก็ไม่เป็นรูปทรงหัวใจแล้วนะคะ ตอนนี้ เพราะว่ามันขาดออกหลายต้นเยอะเลยนะคะ แต่ว่าแต่งเอาใหม่นะคะ แต่งเอาใหม่ เป็นทรงพุ่มอะไรก็ตามใจคุณลุงเลยนะคะ คือรูปหัวใจมันพังๆไปแล้วอ่ะ เพราะว่าต้นไม้มันขาดออก มันเลยไม่เป็นทรง มันเลยไม่เป็นรูปเป็นทรง ก็แต่งเอาใหม่แล้วกันเนาะ สวยงามไปเรื่อยเนาะ
ก้อนหิน
หิน